สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันพุธที่ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ดิฉันทนายแก้วนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตกันเรื่อง Immigration ทุกครั้งที่เดี๋ยวนี้มาออกคลิปเนี่ยก็ต้องบอกขอโทษทุกๆท่านด้วยว่า หายไป สองสาม อาทิตย์ทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้บังเอิญนะคะไบเดนเขาก็เปิด เขาเรียกว่าอะไร เปิดทางแล้วนะคะ หลายๆคนมันก็เคสมันก็เร่งเข้ามา มันก็มีเคสมากขึ้นนะคะ interview ก็เริ่มมี schedule เข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็ยุ่งมากขึ้น แต่ว่าขอสัญญาว่าถ้ามีอะไรด่วนๆ มีอะไรสำคัญสำคัญก็จะมาอัปเดตให้ทุกๆท่านฟัง วันนี้นะคะที่ต้องมารีบอัปเดตเลยเนี่ย เป็นเพราะว่าลูกความเราหลายๆคนนะคะที่ยื่นฟอร์ม ไอ ไฟว์ ทรี ไนน์ ฟอร์มนี้มีความสำคัญมาก ฟอร์มนี้คือฟอร์มที่เปลี่ยนสถานะ ขอเปลี่ยนสถานะ อย่างเช่นพวก อี ทู ที่เป็น dependent ที่เป็นผู้ติดตาม เราใช้ฟอร์มอันนี้นะคะ เอฟ วัน นะคะ ขอเปลี่ยนจากอะไรก็ตามเป็น เอฟ วัน ก็ต้องใช้ฟอร์มอันนี้ อะไรก็ตามที่จะเปลี่ยนเป็น บี ทู Visa extend บี ทู Visa เราก็ใช้ฟอร์มอันนี้นะคะ ขอเป็น เอช โฟร์ ผู้ติดตามก็ใช้ฟอร์มอันนี้ ขอเป็น แอล สอง ผู้ติดตามก็ใช้ฟอร์มอันนี้ เพราะฉะนั้นฟอร์ม ไอ ไฟว์ ทรี ไนน์ เนี่ยถือว่าเป็นฟอร์มที่ popular มาก ก็จะแล้วมันเกิดอาการ adjudicate ช้ามาก คือ มีการ backlog เป็นเวลาแบบเป็นปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับฟอร์มอันนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูใน detail ของอัปเดตเกี่ยวกับการการทำงานเกี่ยวกับฟอร์ม ไอ ไฟว์ ทรี ไนน์ เนี่ยนะคะ จะอัปเดตอีก สอง เรื่องก่อน คือเรื่องแรกเนี่ยนะคะ ณ วันนี้ประเทศอเมริกาเนี่ยเขาเริ่มมีมาตรการป้องกันมากขึ้นสำหรับประเทศที่มีการติดเชื้อผู้มีการติดเชื้อโควิดสูงนะคะ อย่างวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ประธานาธิบดีไบเดนเขาก็ออกมาบอกว่าประเทศอินเดียเนี่ยนะคะ ใครก็ตามที่อยู่ในประเทศอินเดียเนี่ยนะคะ ห้ามเข้ามาในประเทศอเมริกา แต่มีข้อยกเว้น สองสาม อย่าง เอางี้ดีกว่า อย่างเช่นคุณเป็น ยู เอส citizen หรือมันจะมีข้อยกเว้น สองสาม ข้อ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีวีซ่าเป็นพวก เอช วัน บี พวก E หรือพวกอะไรเงี้ย คุณก็จะไม่สามารถเข้ามาได้เลย ถึงคุณจะไปเที่ยวประเทศอื่น แล้วคุณมาแวะอินเดียก่อนนะคะ ถ้า ถ้ามาจากอินเดียหรือว่าจะเคยไปแวะอินเดียมาภายในเวลา สิบสี่ วันเนี่ย คุณจะข้ามเข้าประเทศอเมริกาเลยนะคะ อันนี้เป็น travel ban ของจากประเทศอินเดียก็ส่งกำลังใจไปให้คนที่ประเทศอินเดียด้วยนะคะ ผู้ติดเชื้อ สามสี่ แสนต่อวันนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ที่เมืองไทยด้วย เข้าใจว่าตอนนี้เครียดเหมือนกัน เพราะว่าเริ่มมีเจอผู้ติดเชื้อเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังใครก็ตามที่จะวางแผนเดินทางไปเมืองไทยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อมากๆขึ้น มันก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะตกอยู่ในหนึ่งใน list ของประเทศที่ห้ามเข้ามาในประเทศอเมริกา แต่ตอนนี้ใครก็ตามที่จะเดินทางจากเมืองไทยเข้ามาในอเมริกา ตอนนี้ยังเดินทางได้ปกติ เพียงแต่ว่าต้องตรวจโควิด test เท่านั้นเอง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนเดินทางนะคะ ให้เข้าไปเช็คที่เว็บไซต์ของ ซี ดี ซี นะคะของประเทศอเมริกา เพราะว่าเขาจะบอกว่าปัจจุบันเนี้ยเขา require อะไรบ้าง เพราะว่าอย่างที่ทราบอะค่ะ กฎหมายเปลี่ยนไปได้ทุกวันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโควิดนะคะ อันนี้เป็นเรื่อง travel ban เรื่องต่อไปคือเรื่องผู้ลี้ภัยไม่ค่อยเกี่ยวกับเรามาก เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย ไม่ค่อยมีเรื่องผู้ลี้ภัย แต่ว่าก็จะบอกให้ฟังว่าเป็นนโยบายของไบเดนใหม่ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ปีนี้เขาจะเพิ่ม cap ให้กับผู้ลี้ภัยถึง หกหมื่นสองพันห้าร้อย ที่นั่ง จากรุ่นทรัมป์เนี่ย หมื่นห้าพัน ที่นั่ง คิดดูแล้วกันว่า Impact ของการที่ไบเดนเข้ามาเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนนะคะณตอนนี้ border ระหว่างประเทศไทย เอ้ยขอโทษ ประเทศอเมริกากับประเทศเม็กซิโกเนี่ยนะคะ มีคนเขาเอาเด็กมาหย่อนไว้ คือแบบว่า คือความเป็นอยู่ทางด้านเม็กซิโกมันแย่มาก เขายินดีที่จะเอาลูกมาปล่อยที่นี่ เด็กเป็นหมื่นคนที่โดนมาปล่อยโดยที่ไม่ได้มีพ่อแม่มาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง border ระหว่างประเทศอเมริกากับประเทศเม็กซิโก ซึ่งเขาก็ถึงได้ ทางฝ่าย Republican เขาถึงได้เอาตรงนี้มาเป็นข้อ กีดกันในการที่จะให้ไอ้นโยบายเนี่ยเกี่ยวกับการ ให้อภัยโทษในการผู้ที่อยู่ผิดกฎหมาย สิบเอ็ด ล้านคนนะคะ เขาก็บอกว่าดูซิ เธอจะให้คน สิบเอ็ด ล้านคนอยู่ได้ถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นคนก็เลยรีบแห่กันเข้ามาอยู่ในอเมริกานะคะ เขาก็เลยบอกว่าต้องรีบแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ก่อน อันนี้ก็เลยจะรีบมาอัปเดตให้ฟังเร็วๆ เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า travel ban แล้วก็เรื่องผู้ลี้ภัยในการเพิ่มจำนวน cap นะคะ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องจริงๆ ที่อยากจะอัปเดตให้ฟังเลยนะคะ คือแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ Form ไอ ห้า สาม เก้า ซึ่งลูกความส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบสำหรับสำนักงานเรานะคะ ก็คือ หนึ่ง พวกที่เป็น อี ทู dependent นะคะ ซึ่งสมมุติว่าคุณได้เป็น ปัญหาก็คือสมัยก่อนก่อนทรัมป์ที่จะเข้ามาเนี่ย สมมุติว่าตัว main ได้แล้วเนี่ย ผู้ติดตามก็จะได้เลย พอทรัมป์เข้ามาเนี่ยเขาบอกไม่ได้ ต่อไปนี้ต้องมีมาตรการอีกมาตรการหนึ่งก็คือ ต้องให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนโควิด สมมุติว่าผู้ผู้เขาเรียกอะไรอะตัวนำได้แล้ว เขาก็จะ schedule fingerprint คือไปพิมพ์ลายนิ้วมือให้กับผู้ติดตาม พอผู้ติดตามพิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จผลออกมาประมาณเดือนสองเดือน เขาก็จะอนุมัติให้ผู้ติดตามนะคะ แต่ปรากฏว่าพอโควิดเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เลยมีการปิด ปิดการที่สำนักพิมพ์ลายนิ้วมือของ USCIS หรือหลังจากเขาเปิดมาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็เปิดแบบ limited capacity ตอนแรกเขาก็เปิดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนหลังเนี่ยเขาก็เปิดมาถึงได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปัญหามันก็ว่าคนมาไม่ได้ติดโควิด โอ๊ยติดพายุติดอะไรต้องปิด มันเลยทำให้การทำงานของเขาเนี่ยล่าช้าในการที่จะคำนวณเวลา หรือว่า schedule คนเข้ามาพิมพ์ลายนิ้วมือ ปรากฏว่าอะไรปัจจุบันกว่าฟอร์ม ไอ ห้า สาม เก้า จะได้ approve ต้องมารอ fingerprint คนนี้ได้พิมพ์ไม่ได้พิมพ์ได้ schedule เปิดหรือเปล่าไม่ได้ มันเลยเกิดอาการ backlog กันเป็นมีปีครึ่งนะคะ อย่าง อี ทู dependent เนี่ยคุณก็รู้ อี ทู อยู่ได้ทีละสองปี ของเราเนี่ยมี backlog มาเป็นปีแล้วเงี้ย เกือบจะต้องต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วยังไม่ได้ approve มาเลย ปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะ เขาก็บอกว่า ดังนั้นเขาจะยกเลิกการพิมพ์ลายนิ้วมือนะ ให้มีผลตั้งแต่เมื่อไหร่ ให้มีผลเลยเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เดือนนี้นะคะ ใครก็ตามที่ยื่นเคสหลังจากนี้สำหรับเป็น อี ทู นะ ไม่ต้อง เออพิมพ์ลายนิ้วมือแล้ว มีผลบังคับใช้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ เดือน สอง ปีเลยค่ะ จนถึงเมษสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นขอแสดงความดีใจด้วย กลุ่มที่ไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือที่พิมพ์ที่ส่งฟอร์ม ไอ ไฟว์ ทรี ไนน์ ได้แก่อะไร เอช โฟร์ นะ แอล ทู แล้วก็ E ผู้ติดตาม อี สอง แล้วก็ผู้ติดตามของ อี หนึ่ง นะคะ ก็หวังว่าเคสเนี่ยมันจะดำเนินไปได้เร็วขึ้น แต่ว่าเราเนี่ยอ่านตัวที่เขาเอ่อเป็นกฎออกมานะคะว่าไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วเนี่ยก็มีข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า ตัว ไอ ไฟว์ ทรี ไนน์ ของ H ของประเภท เอช สี่ กับ แอล สอง เนี่ยนะ มี backlog อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน เคส ของ อี ทู เนี่ยนะ มีอยู่ backlog เอ่อ เป็นหมื่นเคสเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า โอ้โห เดี๋ยวงั้นไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือละ เดี๋ยวเราจะรีบทำเคสเลย ทุกคนจะได้มีไปทำโซเชียลได้นะคะ เพราะว่าหลังจาก ไอ ไฟว์ ทรี ไนน์ approve ปุ๊บ เขา approve status ของคุณ เขาก็จะ approve work permit ด้วย คุณก็จะได้ social security ไปต่อ driver license อะไรได้ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันก็คือ อ้าว สถานะก็ไม่ได้ social ก็ไม่ได้ ไปต่อ driver license ก็ไม่ได้ จะอยู่ จะอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่คิดดูสิคะ เนี่ยเฉพาะไม่กี่ category มีเป็นแสนแสนเคส แล้วพวกที่ต่อ บี สอง พวกที่ต่อเป็น เอฟ วัน โอ้โห มีอีกเป็นกี่หมื่นกี่แสนเคส ซึ่งเขาไม่ได้ release ออกมา ใครก็ตามที่มี ไอ ไฟว์ ทรี ไนน์ pending อยู่เป็นระยะเวลานาน ก็ตอนนี้น่าจะไขข้อสงสัยได้แล้วนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนิดนึง คิดว่าหลังจากนี้เคสมันก็จะได้เริ่มมีการกระบวนการที่จะทำให้เร็วขึ้นและผ่านไปนะคะ พอจบช่วงนี้เขากลับมา system เหมือนเดิมไม่มีโควิดแล้วเนี่ย เราก็อาจจะต้องกลับมาพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้ง แต่ไม่เป็นไรค่ะ กฎตัวนี้มีใช้เป็นระยะเวลา สอง ปี แล้วกฎตัวนี้มันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ เขาก็ยื่นคำสั่งไปที่ศาล ศาลก็มีคำสั่งออกมา ศาลอันนี้ออกมาจากรัฐวอชิงตัน เป็นรัฐใกล้ๆกับเรานี่เอง โอเคค่ะ วันนี้มีอัปเดตเรื่อง immigration เท่านี้ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้างนะคะ ขอบคุณค่ะ